สวัสดีครับ นี่คือควันหลงมวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 25 มาตามนัดนะ FC มาตามนัด วันนี้นัด FC ไว้ที่ 18 นาฬิกาของวันอาทิตย์ ก็มาตามนัด อยากจะมาไขข้อข้องใจนะ มวยไทย7สีวันนี้ไม่มีบทดราม่า หงแดงมองแล้วไม่มีบทดราม่าใดๆทั้งสิ้น การตัดสินตรงไปตรงมาของกรรมการตัดสินตรงไปตรงมาไม่มีบทดราม่า มวยต่อแพ้สบายวันนี้นะ วันนี้มวยต่อ มวยรอบปูนเสือนะ เซียนอยู่รูหมูอยู่ตึก มวยต่อแพ้สบาย ทั้งอนันตชัยก็แพ้เพชรรุ่งโรจน์ก็แพ้ วันนี้ดาบดำยางแตกตัวเองยางแตกนะดาบดำตัวเองยางแตกขณะที่คู่เอก วันนี้ให้รองไปที่9กรัตมวยไทย7สีวันนี้เข้าคู่เดียวนะ FC วันนี้เข้าคู่เดียววันนี้มาไลฟ์สด ควันหลงมวยไทย7สีทักแชทเข้ามาได้นะ FC ยังอยู่บ้านนะ FC สามารถทักแชทแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้ ตอนนี้มาถึงบ้านไลฟ์สดที่บ้านนะมาถึงจะมาออกจากมวยไทย7สี 4 โมงครึ่ง 4 โมงกว่าๆขับรถมานี่ประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่ง นั่งกินกาแฟนิดหนึ่งให้คุณนายหงแดงชงกาแฟมาให้แล้วก็จิบกาแฟ มวยไทย7สีอาทิตย์นี้เดี๋ยวเรามาเล่าสู่กันฟัง ก่อนเข้ามวยไทย7สีเนาะ ก่อนเข้ามวยไทย7สี วันนี้แฟนๆหงแดงลิเวอร์พูลวันนี้เฉลิมฉลองแชมป์นะ FC วันนี้พูดกันก่อนเราเป็นแฟนหงแดงลิเวอร์พูลผมเป็นแฟนหงแดงลิเวอร์พูลแฟนทีมอื่นก็ได้ไม่มีปัญหาหรอกในการเข้ามาเชียร์แต่วันนี้ผมเป็นแฟนหงแดงลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ได้2สมัยนะ ตอนนี้แมนยูกับลิเวอร์พูลเท่ากันทุกอย่างเลย ในเรื่องของดิวิชั่น1อังกฤษเมื่อก่อนแล้วก็มาเป็นพรีเมียร์ลีกตอนนี้เท่ากัน เป็นแชมป์เท่ากันตอนนี้ขิงกันไม่ได้แล้วนะแมนยูจะบอกว่าผมยิ่งใหญ่มาก่อนนู่นนี่นั่นไม่ได้แล้วส่วนหงแดงบอกได้คำเดียวว่าหงแดงเคยยิ่งใหญ่มาก่อนหงแดงเคยยิ่งใหญ่มาก่อนแล้วก็วันนี้กลับมาเป็นแชมป์กลับมาเป็นแชมป์แล้วเป็นแชมป์ที่สมเกียรติมากๆนะทุกคนบอกว่าการเป็นแชมป์ของลิเวอร์พูลเนี่ยมันดูจะหน่อมแนมจริงๆแล้วไม่หน่อมแนมนะเป็นแชมป์นี่เป็นแชมป์ลีกนี่ยากสุด การเป็นแชมป์ของลิเวอร์พูลทำให้ซื้อนะ FC ซื้อเนี่ยซื้อใครใครก็อยากมาลิเวอร์พูลนะซื้อใครใครก็อยากมาลิเวอร์พูลมีตาถั่วคนเดียวแหละเทรนถือว่าถั่วนะถั่วสุดๆโอ้โหอยู่ลิเวอร์พูลดีอยู่แล้ว มีสิทธิ์เป็น รูปปั้นน่ะ ว่าอย่างนั้นมีสิทธิ์ เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่า เหมือนกับจอร์เกนคล็อปน่ะ เป็นที่นับหน้าถือตา เสริมศักดิ์สวัสดีครับอาจารย์อาทิตย์หน้าแก้ตัวใหม่วันนี้โดนเยอะไม่เป็นไร หงแดงบอกแล้ว FC นะชอบก็สวนไม่ชอบก็ตาม ชอบก็ตามไม่ชอบก็สวน วันนี้มวยมันพลาดกันได้นะ FC โดยเฉพาะมวยรอบปูนเสือเซียนอยู่รูหมูอยู่ตึกจริงๆนะ พูดถึงลิเวอร์พูลก่อน วันนี้ลิเวอร์พูลทั้งเมืองไทยนะ วันนี้เฉลิมฉลองการเป็นแชมป์ สุราษฎร์ธานีนะจากบางสวรรค์ผู้การเก๋ส่งรูปมาให้โอ้โหเยอะแยะไปหมด เดี๋ยวหงแดงทำคอนเทนต์มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่1มิถุนายนนะ อาทิตย์ที่1มิถุนาเดี๋ยวจะทำคอนเทนต์ในเรื่องของ กองเชียร์หงแดงลิเวอร์พูลด้วย กองเชียร์หงแดงลิเวอร์พูลสามารถส่งรูปเข้ามาได้นะ เสื้อที่ใส่นี่ก็เป็นเสื้อหงแดงลิเวอร์พูลเปิ้ลพี่เปิ้ลสวัสดีครับผมบอกแล้ว คู่3กับตัวระวังตกม้าตายจริงๆไหมอาจารย์โอเค คู่3เนี่ย ดาบดำยางแตกเองนะโอ้โหแตก แผลไม่ใหญ่หรอกเย็บ3เข็ม แต่เลือดออกเยอะอันตรายนะ อย่าคิดอะไรมากครับวันนี้ ไม่ได้คิดอะไรมากนะ FC ไม่ได้คิดอะไรมากแล้วก็ขอบคุณ FC ที่เข้ามาดู คืออยากจะเล่าว่าข้อมูลที่เราทำให้เนี่ยเห็นยังไงเล่าอย่างนั้น FC มีทัศนะและมุมมองเป็นของตัวเองนะ วันนี้ FC ที่มองแคเมรูนดีนะ ก็โอเค วันนี้แคเมรูนออกมาชกเกมรับนะเกมรุกแคเมรูนแทบไม่มีเลย วันนี้แคเมรูนไม่เดิน พอแต่แคเมรูนเดินปั๊บอนันตชัยนี่ชกเกมรับเก่งวันนี้อนันตชัยเดินไม่เป็นเลย เดินนี่อาวุธออกไม่มีน้ำหนักเลยนะ FC โอ้โหวันนี้ถือว่า อนันตชัยแพ้มาเนี่ย จากตัวเต็งกลายเป็นตัวเกรงเลยโอ้โหไฟหน้านี่เจอเพชรรุ่งโรจน์ เพชรรุ่งโรจน์วันนี้นะ วันนี้3ยกแรกนี่กินโอ้โหกินไม่รู้กินยังไงละ มายก4เนี่ย นิ่งเลย ไปไม่เป็นโดนหักนู่นหักนี่โอ้โหจบเลยเพชรรุ่งโรจน์เตะ ภาษามวยเขาเรียกว่าเตะสุนัขไม่ร้องออกอาวุธไม่มีน้ำหนัก พันพีคันอย่าคิดอะไรมากขอบคุณครับผม แดงอย่างเดียวครับมีความสุขสุดๆโอเควันนี้แดง มีแคเมรูนตัวเดียวนะที่อยู่น้ำเงินแล้วเข้า นอกนั้นแดงหมดเลย ไม่ว่ากันนะ FC เปิ้ลสิ คาเมนรูมเก๋ากว่าอนันตชัยเยอะครับอาจารย์ อ่ะอันนี้ก็ จริงๆมวยคู่นี้เก๋าพอๆกันแหละกระดูกมวยเบอร์มวยพอๆกันอายุพอๆกันเลย อายุพอๆกัน แต่วันนี้แคเมรูน ทีมงานเขาเรียก ติวมาดีนะแคเมรูนวันนี้ไม่เดินเลย วันนี้ไม่มีแคเมรูนไม่มีเดินตั้งรับโอ้วันนี้แข็งโป๊ก แทงเนี่ยโอ้โห แต่ละดอกแต่ละลูกเนี่ย ไส้แทบแตกอะ ขณะที่อนันตชัยวันนี้ มวยที่เคยต่อยกาดขวาวันนี้มาต่อยกาดซ้าย เตะไม่มีน้ำหนักนะเตะหนึ่งเตะแข้งออกไปไม่มีน้ำหนัก อาวุธเนี่ยน้ำหนักไม่มีเลย วันนี้นะอาวุธน้ำหนักไม่มี โอ้โหเสียดายวันนี้อนันตชัย นัดต่อไปเนี่ยเจอเพชรรุ่งโรจน์ ใครชนะได้ไปต่อ เพชรรุ่งโรจน์กับอนันตชัยหงแดงยังมองว่าอนันตชัยดูดีกว่า แคเมรูน กำความได้เปรียบหนึ่งนัดนะนัดต่อไปจะเจอพลายพยัคฆ์ แคเมรูนพลายพยัคฆ์เนี่ย ถ้าพูดถึงทัศนคติมุมมองหงแดงแคเมรูนดีกว่านะ FC ครั้งเข้าไม่รู้ ต่อยมา67ครั้งครับอาจารย์ ไม่เข้าใจ พี่เปิ้ลพิมพ์ ให้ขาดกว่านี้หน่อยอนันตชัยต่อยมา30ถึง35แคเมรูนเนี่ยต่อยมาประมาณ67ครั้งอ๋อประมาณนี้ใช่ไหม อันนี้คือ กระดูกมวยเขาเรียกกระดูกมวย วันนี้นะวันนี้แคเมรูน ต้องยอมรับเลยวันนี้เหนียวชกดี ชกเกมรับ ชกเกมรับได้ดี อาวุธที่ออกแต่ละลูกแต่ละดอกเก็บอาวุธเก่งวุฒิพงษ์วัยวัฒน์สวัสดีครับแคเมรูน ล้มตัวเต็ง2คนแล้วถูกต้อง แคเมรูนนาทีนี้ดูดีสุดแล้วนะ หงแดงมองว่าแคเมรูนดีกว่ายอดเหล็กแหลมนะถ้าต่อยทรงนี้นะ ถ้าต่อยทรงนี้ดูว่าดีกว่ายอดเหล็กแหลม เปิ้ลสิริวัลพิมพ์ผิดอาจารย์ใครไม่รู้ มันต่อยมา67ครั้ง <laughs> เอกรักษ์วงศ์สวัสดิ์มวยรองเข้าหมดเลย ครับวันนี้มวยรองเข้าหมดหงแดงวันนี้ เข้า1คู่นะ FC ยังดีที่เข้า1คู่ วันนี้เข้าไปที่9กะรัตนะให้รอง9กะรัตวันนี้เข้า1คู่ มาที่คู่2คู่2เพชรรุ่งโรจน์เจอกับพลายพยัคฆ์ โอ้วันนี้3ยกแรกเพชรรุ่งโรจน์ดูดีกว่านะ มวยต่อนะเพชรรุ่งโรจน์มวยต่อวันนี้ตายสนิทเหมือนกัน3ยกแรกเนี่ยโอ้โหเขายอมแล้ว โอ้เขาถอดหัวเขายอมทุกอย่าง ไปหลายหนึ่งนะไปหลายช่วงตัว ไปหลายช่วงตัว สุดท้ายยก4พลายพยัคฆ์มาฮึดนะโอ้เดินเดินบวกเดินแลกออกอาวุธ เพชรรุ่งโรจน์เหี่ยวไปดื้อๆนะเหี่ยวช็อตไปดื้อๆเพชรรุ่งโรจน์นี่เหี่ยวช็อตไปดื้อๆเลยโอ้โห สถานการณ์3ยกดูดีกว่าบานตะเกียง ขึ้นมายก4โดนบทโดนเบียด ทุกอย่างข้ามมาอยู่พลายพยัคฆ์สุดท้ายพลายพยัคฆ์ วันนี้ อัดตัวเต็งอย่างเพชรรุ่งโรจน์ จอดไม่มีที่แจว เพชรรุ่งโรจน์มองว่าโอกาสเข้ารอบ4คน หงแดงมองว่าเจอกับอนันตชัยนี่เป็นรองนะในเรื่องของความเร็วในเรื่องของอาวุธมวย เปิ้ลสิริวัลช่อง7วันนี้ผมเล่นมวยรองทุกคู่เลย โอเคเยี่ยมมากพี่เปิ้ล พี่เปิ้ลเยี่ยม เยี่ยมมาก วันนี้มวยรองเข้าทุกตัว มวยไทย7สีเป็นไปได้ทุกหน้านะไม่มีแบบเบอร์ ที่ให้นะให้ตามอาวุธให้ตาม ฟอร์มการชก สเต็ปการออกอาวุธที่ให้อ่ะให้ไปอ่ะ ทั้งอนันตชัยที่ให้ไปอ่ะ ฟอร์มการชกอาวุธเข้าออกรวดเร็วผู้อยู่เบื้องหลัง โอ้วันนี้มีหลายเรื่องเหมือนกันนะ ทนายอัจฉริยะวันนี้ได้คุยกับทนายกับพี่อัจฉริยะ พี่อัจฉริยะคุยให้ฟังวันนี้น่าสนใจ แต่ ก็ไม่อยากเล่าให้ FC รับฟังนะบางทีเรื่องบางเรื่อง อยากเล่าแต่เล่าไม่ได้ ในบางเรื่อง เล่าได้ก็จะเล่าให้ฟัง มวยคู่นี้ทนายอัจฉริยะคุยไว้น่าฟัง ถ้าอยากรู้นะเจอทนายอัจฉริยะถามทนายอัจฉริยะได้เดี๋ยวทนายอัจฉริยะจะออกคอมเมนต์ให้ฟัง วันนี้ทนายอัจฉริยะให้คอมเมนต์ได้น่าคิดมากๆแล้ววันนี้ทนายอัจฉริยะอัดฉีดแคเมรูน 30,000 นะโอ้โห พี่อัจฉริยะอัดฉีดแคเมรูน 30,000 วันนี้แคเมรูนสบายเลยขณะที่มาที่คู่2วันนี้เพชรรุ่งโรจน์3ยกดูดีกว่าปานตะเกียง หลังจากนั้นนะก็ หมดแล้วก็สารภาพ นัดต่อไปเจออนันตชัย มองว่าเป็นรองเยอะ พอสมควร ส่วนแคเมรูนเจอพลายพยัคฆ์หงแดงมองว่าแคเมรูนนะ ดูดีกว่าพลายพยัคฆ์ มาถึงรองคู่เอก แสนวริศนะแสนวริศเบนซ์พระราม2วันนี้เจอกับดาบดำปตททองทวี แสนชัยบอกว่าวันนี้แสนวริศตั้งใจซ้อมมามาก วันนี้เหตุการณ์ไม่คาดฝัน วันนี้แสนวริศแทนที่จะยางแตก เปล่าครับดาบดำยางแตก <laughs> ดาบดำยางแตกนะ FC ดาบดำยางแตกวันนี้ดาบดำแตกนะที่ขาขวา เย็บ3เข็มนะดูเหมือนไม่เยอะ แผลประมาณสักเซนกว่าๆนะแต่เย็บ3เข็มเลือดออกเยอะเกี่ยวกับกระดูกนะเกี่ยวกับกระดูก พี่หมอเห็นว่าอันตรายก็เลยยุติการชก ชกต่อไปคือเจ็บนะเตะไม่ได้แล้ว ดาบดำเตะไม่ได้สุดท้ายแสนวริศชนะน็อกในยกที่2มวยคู่นี้ ให้อยู่ที่ดาบดำก็ตายเสด็จมาถึงคู่เอก คู่เอกวันนี้9กะรัต ขอบอกว่ามาดีมากๆโอ้โหอาวุธ เบียดนะเบียดไปเบียดมาเบียดไปเบียดมา เบียดมากๆวันนี้ถ้าดวลหนึ่งชนะนะมีอาชีพ100,000วันนี้9กะรัต ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีนะ วันนี้ให้อยู่ไปที่9กะรัตให้อยู่ไปที่มวยรอง9กะรัต9กะรัตวันนี้เชิงฝีมือดีกว่า วันนี้9กะรัตเบียดเฉือนชนะ ดวลหนึ่งชูทางด่วน ย้ำแค้นได้เป็นผลสำเร็จ มวยไทยเจ็ดสีวันนี้ดราม่าไม่มี วันนี้ดราม่าไม่มี จะมีก็ เรื่องของมวยต่อที่วันนี้แพ้แค่นั้นเอง ประเภทเซียนอยู่รูหมูอยู่ตึกเรามาดูมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์หน้า มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์หน้านะ FC คู่หนึ่งสอนธนงรถสวยจ่าเจตเจอจิรวัตรสราชภูมิ106ปอนด์ นี่คือมวยอาทิตย์หน้านะ ส่วนคู่2ชัดชัยน้อยลักกี้บันเทิง เจอกับฉลามเพชรสราชภูมิ125ชัดชัยน้อยนี่หายไปนานนะวันนี้กลับมาแล้ว ทศกัณฐ์ช้างนครศรีเจอจอมโหด JP Power 120ทศกัณฐ์นะทศกัณฐ์ ไฟที่ผ่านมาก็แพ้นะ ส่วนคู่เอกสิทธิศักดิ์สิงห์มาวินเจอสิงห์สอโชคมีชัยอันนี้ก็เป็นคู่มวยล้างตา นี่คือมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่1มิถุนายน ถือว่าเป็นโปรแกรม ที่ออกมาล่วงหน้า1อาทิตย์นี่คือโปรแกรมมวยไทยเจ็ดสีนะ FC นี่คือโปรแกรมอาทิตย์หน้า FC สามารถทักแชทมาสอบถามคู่มวยได้นะ วันนี้มาตามนัด เดี๋ยว FC ไปดูศึกท่อน้ำไทย TKO เกตเพชรด้วยนะวันนี้ที่ราชดำเนินถ่ายทอดสดทางช่อง 5 นะ เริ่ม 18 นาฬิกาเริ่มถ่ายทอดแล้วคู่หนึ่งเริ่มถ่ายทอดแล้ว FC สามารถไปดูได้ นะ FC ถ้าเกิดว่าต้องการตัวช่วยก็แอดหง118แอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบจิ้มเอาค่าเบียร์ก็พอนะ FC เข้าถูกบังกินสองข้าง วันนี้ขอให้ FC หงแดงอยู่ดีมีสุขมีโชคมีลาภ เฮงเฮงรวยๆรักษาสุขภาพกันทุกคนนะ FC เจอกันใหม่กับบทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีโดยหงแดงวันนี้ขอลาไปก่อนอยู่ดีมีแฮงทุกคนเด้อสวัสดีครับ